เจ็ดน้ำพี่น้องนะไม่ใช่ไปหาน้ำตาน้ำน้ำหิมะน้ำแข็งน้ำบ่อน้ำทะเลไม่ใช่เลยเนาะน้ำนี้แหละพี่น้องน้ำบ่อบ้านเราเนี่ยเลยเนาะ เดี๋ยวฟังเขาจะปิดเจ็ดน้ำอีชั้นไปได้ในไปเล่โคนน้ำลี่น้ำบ่อน้ำตาน้ำไม่ใช่เลยพี่น้องน้ำนี้แหละ อยากถามว่าระหว่างนายิสของสุนัขกับหมูนั่น ระหว่างนายิสของสุนัขกับสุกรเลยนะผมเล็งสุมันเหมือนกันหน่อยนู่นสุนัขแล้วนี่ก็สุกรเลยนะ ต้องล้างกี่น้ำพี่น้อง บางคนบอกว่าล้างเจ็ดน้ำ น้ำดินหนึ่งน้ำสะอาดหกครั้งเลยผ่าน แต่สุนัข แต่สุกรสุกรมาเลยพี่น้องหมูนี่ไม่ต้องเจ็ดน้ำ โอ้ที่บอกว่าสุนัขหรือม้านี่ล้างเจ็ดน้ำตาหมูนี่ไม่ตรง นะ เสียงเขาว่าบางคนบอกว่าพี่น้องว่า จริงๆพี่น้องครับ แต่ในมัซฮับชาฟียะห์ที่เรายึดถือเนี่ยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอิซาวะลากุนกัลบูฟีอินาอิอะฮะดีกุมเนี่ย เมื่อใดมาพี่น้องเนาะสุนัขนี้ไปเลียภาชนะของพวกเจ้าคนหนึ่งคนใดเนี่ยพวกเจ้าจะต้องล้างเจ็ดน้ำหนึ่งจากเจ็ดนั่นก็คือบิตตุรอบชายดินน้ำดิน เจ็ดน้ำพี่น้องนะไม่ใช่ไปหาน้ำตาน้ำน้ำหิมะน้ำแข็งน้ำบ่อน้ำทะเลไม่ใช่เลยเนาะน้ำนี้แหละพี่น้องน้ำบ่อบ้านเราเนี่ยเลยเนาะ เดี๋ยวฟังเขาจะปิดเจ็ดน้ำอีชั้นไปได้ในไปเล่โคนน้ำลี่น้ำบ่อน้ำตาน้ำไม่ใช่เลยพี่น้องน้ำนี้แหละ แท้ที่ดีเลิศพี่น้องครับน้ำครั้งแรกเป็นน้ำดิน ไล่ให้เป็นน้ำดินสักทั้งหนึ่งพี่น้องเนาะรด ให้ทั่วในพื้นที่นายิส ตามด้วยน้ำที่สองน้ำที่สามน้ำที่สี่น้ำที่ห้าถึงน้ำที่เจ็ดไอ้นี้อับดุลว่าเพื่อน เพราะน้ำดินนี่เอาเป็นน้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสามน้ำเจ็ดน้ำไรได้เพ่นพี่น้องเนาะขอให้มีในเจ็ดน้ำนั้นเป็นน้ำดิน แต่ที่ดีเลิศครั้งแรกเพราะ น้ำครั้งที่สองที่สามจะได้ชะล้างน้ำดินนั้น ให้พื้นที่นั้นได้เกลี้ยงสะอาด ไม่ใช่น้ำเปล่าหกน้ำเหลวสุดท้ายชาลงน้ำดินเลยบรางกาวไปน้องอะได้เลยไหมได้แล้วสะอาดเลยไหมสะอาดแล้วเนาะ พอวันดินพอแห้งก็ดินเปล่าๆต่างๆเรื่นพี่น้อง เลยที่เอาล่า ที่ดีเลิศให้น้ำดินเป็นน้ำแรก ส่วนหมูที่พี่น้องเขาว่าไม่ต้องล้างน้ำเจ็ดน้ำเลยนั่นเนาะ ในอุลามะมัซฮับชาฟีอียะห์นี่พี่น้องครับใช้ดาเลนฮะดีษเทนบีบอกเกี่ยวเรื่องล้างนายิสมาเจ็ดน้ำนี่แหละ เลยอุลามะเขาทำการกิยัสก็เรียกว่าเปรียบเทียบ ขนาดสุนัขขนาดม้านี่คือยี่เชกเช่นนี้พี่น้องครับ สุกรนี่ยิ่งแรงนะยิ่งคือยี่ terlebih keji daripada anjing เลยล่ะพี่น้อง babi ni itulah terlebih keji daripada anjing เนี่ยยิ่งkejiเรียกว่า ม้าไปเสียโดยซ้ำนะ สุนัขม้านี่ยังมีช่องทางที่อนุโลมให้เลี้ยงได้ เลี้ยงได้ไหมล่ะพี่น้องเลี้ยงได้โดยเฉพาะมัซฮับชาฟียะห์ที่เรายึดถือเช่น มีความจำเป็นจะต้องเฝ้าทรัพย์สินสมบัติพี่น้องเนาะ บางคนเลี้ยงม้าไว้เฝ้าฝูงแพะอะไรวะเนี่ย เนาะ บางคนเลี้ยงเอาไว้เพื่อต้องการฝึกฝนเป็นม้ามุอัลลัม ฝึกให้ทำไรพี่น้องไว้ลาไก่เถื่อนว่าไปเลยเนาะสัตว์เถื่อนเนี่ย ได้พี่น้องมีกรอตตามหลักชะรอ อนุญาตให้เลี้ยงได้ แต่หมูพี่น้องที่รักครับ ไม่อนุญาตให้เลี้ยงทุกๆกรณี นะ บางคนว่าไม่นะ ฉันไม่ได้เลี้ยงนะฉันขายหัวอาหารให้ดอก ฉันขายหยวกให้ดอกพี่น้องอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเกี่ยวกับหมูเนี่ย ไม่อนุญาตนะแต่กับม้านี่พอที่จะมีช่องทางอยู่บ้างนะเพราะมัซฮับมาลิกีเขาถือว่าม้านี่สะอาดพี่น้อง มัซฮับมาลิกีเนี่ย เพราะฉะนั้นสรุปว่า ดาลิลหลักฐานที่อุลามะชาฟียะห์ชายยึดถือล้างนายิสหมูเจ็ดน้ำ เนาะกิยัสมาจากเปรียบเทียบมาจากการล้างนายิสมาดังกล่าววัลลอฮุอาลัม